ท่านผู้ฟังคะ ในคลิปที่แล้วพวกเราได้ฟังศิลปะแห่งการปลุกเร้าความเพียรไปแล้ว วันนี้เรามาฟังถึงพระสูตรที่เกี่ยวกับการทำความเพียรแข่งกับอนาคตภัยกันค่ะว่า มีภัยอะไรบ้างที่จะต้องพิจารณาเพื่อเร่งรีบทำความเพียรกันค่ะ ในเรื่องนี้นี่นะคะ พระศาสดาตรัสไว้ดังนี้ค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ภัยในอนาคตเหล่านี้มีอยู่5ประการ ซึ่งภิกษุผู้มองเห็นอยู่ ควรที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งโดยเร็ว ภายในอนาคต5ประการมีอะไรบ้าง ประการที่1 ภิกษุนี้พิจารณาเห็นแจ้งชัดว่า บัดนี้เรายังหนุ่ม ยังเยาว์วัย ยังรุ่นคะนอง มีผมยังดำสนิท ตั้งอยู่ในวัยกำลังเจริญ คือปฐมวัย แต่จะมีสักคราวหนึ่งที่ความแก่จะมาถึงร่างกายนี้ ก็คนแก่ถูกความชราครอบงำแล้ว จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะอันสงัด ซึ่งเป็นป่าชัดก็ทำได้ไม่ง่ายเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจ คือความแก่นั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ กระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พูดถึงแล้วแม้แก่เฒ่าก็จะอยู่เป็นผาสุกดังนี้ ข้ออื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้เรามีอาพาธเล็กน้อย มีโรคน้อย มีไฟธาตุให้ความอบอุ่นสม่ำเสมอ ไม่เย็นนัก ไม่ร้อนนัก พอปานกลางควรแก่การทำความเพียร แต่จะมีสักคราวหนึ่งที่ความเจ็บไข้จะมาถึงร่างกายนี้ ก็คนที่เจ็บไข้ถูกพยาธิครอบงำแล้ว จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะอันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัดก็ทำไม่ได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งที่ไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจคือความเจ็บไข้นั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้ง แม้เจ็บไข้ก็จะอยู่เป็นสุขดังนี้ ข้ออื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ข้าวกล้างามดี ก้อนข้าวหาได้ง่าย เป็นการสะดวกที่จะยังชีวิตให้เป็นไปด้วยความพยายามแสวงหาก้อนข้าว แต่จะมีสักคราวหนึ่งไหม ที่ภิกขาหายาก ข้าวกล้าเสียหาย ก้อนข้าวหาได้ยาก ไม่เป็นการสะดวกที่จะยังชีวิตให้เป็นไปด้วยความพยายามแสวงหาก้อนข้าว เมื่อภิกษาหายาก ที่ใดที่ภิกษาหาง่ายคนทั้งหลายก็จะอพยพกันไปที่นั่น เมื่อเป็นเช่นนั้น ความอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คนก็จะมีขึ้น เมื่อมีการคลุกคลีปะปนในหมู่คน จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจคือภิกษาหายากนั้น จะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งโดยเร็ว จะทำให้เราอยู่เป็นผาสุก แม้คราวที่เกิดทุกข์พิกภัยดังนี้ ข้ออื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุพิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้คนทั้งหลายสมัครสมานชื่นบานต่อกัน ไม่วิวาทกัน เข้ากันได้ดุจดังนมผสมกับน้ำ มองแลกันด้วยสายตาแห่งคนที่รักใคร่กันเป็นอยู่ แต่จะมีสักคราวหนึ่งที่ภัยคือโจรป่ากำเริบ ชาวบ้านแตกกระจัดกระจายแยกย้ายกันไป เมื่อมีภัยเช่นนี้ ที่ใดปลอดภัย คนทั้งหลายก็อพยพกันไปที่นั่น เมื่อเป็นเช่นนั้น ความอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คนก็จะมีขึ้น เมื่อมีการอยู่คลุกคลีปะปนกันในหมู่คน จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจ คือโจรภัยนั้น จะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ได้ถึง ทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว จะทำให้เราอยู่เป็นผาสุก แม้ในคราวที่เกิดโจรภัยดังนี้ ข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุ เมื่อภิกษุพิจารณาเห็นแจ้งว่า บัดนี้สงฆ์สามัคคีปรองดองกัน ไม่วิวาทกัน แต่จะมีสักคราวหนึ่งที่สงฆ์แตกแยกกัน เมื่อสงฆ์แตกแยกกันแล้ว จะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะอันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัด ก็ไม่สามารถทำได้ง่ายเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่เป็นที่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจคือสงฆ์แตกแยกกันนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งจะทำให้เราอยู่เป็นผาสุกแม้ในคราวที่สงฆ์แตกแยกกันดังนี้ ภิกษุทั้งหลายภายในอนาคต5ประการเหล่านี้แล ซึ่งภิกษุผู้มองเห็นอยู่ควรที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในการกระทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว และยังมีอีกนัยหนึ่งนะคะ ที่พระศาสดาได้แสดงถึงภัย5ประการ สำหรับภิกษุผู้อยู่ป่าควรเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว มีดังนี้ค่ะ ประการแรกค่ะ ภิกษุพิจารณาอยู่ว่า บัดนี้เราอยู่ป่าผู้เดียว ในป่านั้นมีงูพิษ แมลงป่องตะขาบพึงจะขบกัดเรา ประการต่อมา เราผู้อยู่ป่าผู้เดียว จะพึงพลัดตกหลุมหกล้ม อาหารที่เราบริโภคแล้วเป็นพิษบ้าง น้ำดีกำเริบบ้าง เสมหะกำเริบบ้าง ลมกำเริบบ้าง ประการที่สาม เราผู้อยู่ป่าผู้เดียว จะพึงมาร่วมทางกับสัตว์ร้ายๆ เช่น สิงห์ เสือโคร่ง เสือเหลือง หมี สัตว์ร้ายเหล่านี้จะทำร้ายเราถึงชีวิต ประการที่สี่ เราผู้อยู่ป่าผู้เดียว จะพึงร่วมทางกับคนร้าย ซึ่งจะทำโจรกรรม พวกคนร้ายเหล่านี้จะทำร้ายเราถึงชีวิต ประการสุดท้ายค่ะ เราผู้อยู่ป่าผู้เดียว พวกมนุษย์ดุร้ายก็มีอยู่ในป่า พวกมันจะปลิดชีวิตเราเสีย ดังนี้แล้ว อันตรายพึงมีแก่เรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ และกระทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว 5ประการเหล่านี้เป็นภัยในอนาคตซึ่งภิกษุผู้อยู่ป่าควรพิจารณาเพื่อทำความเพียรเผากิเลส เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ และกระทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้งดังนี้ จะเห็นได้ว่าพระสูตรที่กล่าวจบไปแล้วนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุที่ควรพิจารณาเร่งรีบทำความเพียรเสียเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่พวกเราที่เป็นคฤหัสถ์ ผู้ปรารถนาที่จะบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ และทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้กระทำให้แจ้ง ก็สามารถนำมาพิจารณาเร่งรีบทำความเพียรเสียโดยเร็วได้เช่นเดียวกันค่ะ ลองนำมาพิจารณากันดูนะคะ